สวัสดีค่ะ พักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ ได้ขยายเวลาในการยื่นเปลี่ยนป้ายทะเบียนแตกลายงาออกไปอีกค่ะ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะได้ออกมาเปิดเผยถึงปัญหาป้ายทะเบียนรถแตกลายงาว่า ขณะนี้กรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างการรอผลการพิจารณาจากกระทรวงการคลัง หลังจากยื่นเสนออนุมัติขยายเวลาปรับเปลี่ยนป้ายทะเบียนไปอีกหนึ่งปี จากเดิมกำหนดไว้สิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนที่จะต้องชำระค่าธรรมเนียมเปลี่ยนแผ่นป้ายหลังสิ้นสุดระยะเวลาที่กำหนดหลังจากการที่รวบรวมข้อมูลล่าสุดนะคะพบว่าเจ้าของรถที่มีปัญหาป้ายทะเบียนแตกลายงาหรือรถที่จดทะเบียนระหว่างวันที่ เก้า มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยื่นขอรับแผ่นป้ายทะเบียนใหม่จำนวนค่อนข้างน้อยโดยตัวเลขล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเจ้าของรถมายื่นขอรับแผ่นป้ายทะเบียนรถแตกรายงานแล้วทั่วประเทศจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง หมายเลขหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ แผ่นป้ายแบ่งเป็นส่วนกลาง ห้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้า หมายเลขและส่วนภูมิภาค สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด หมายเลขจากทะเบียนที่มีปัญหาหมวดอักษรตอปตักจอจานและตอปตักสอสลาทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หมายเลขหรือ หนึ่งล้านห้าแสน แผ่นสำหรับผู้ที่มีความประสงค์ขอรับแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ต้องยื่นคำขอเปลี่ยนแผ่นป้ายกรณีชำรุดแตกลายงาโดยส่วนกลางยื่นคำขอได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงห้า ที่รถอยู่ในความรับผิดชอบส่วนที่ภูมิภาคนะคะให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดหรือสำนักงานขนส่งสาขาที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยแนบเอกสารก็คือสมุดคู่มือจดทะเบียนรถและสำเนาบัตรประชาชนซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการแก้ไขและจัดส่งแผ่นป้ายทะเบียนแผ่นใหม่ไปให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะคะไม่เกิน สิบห้า วันค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีนะคะได้ออกมาประกาศถึงบุคคลใดที่กระทำการขอทานนะคะมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ นางสาวรัชนีไตรตึงโกศลนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีเปิดเผยค่ะว่าบุคคลใดกระทำการขอทานมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กรณีบุคคลใดกระทำการขอทานเป็นคนชราคนพิการคนวิกลจริตหรือเป็นคนมีโรคไม่สามารถประกอบอาชีพหรือสามารถเลี้ยงชีพอย่างอื่นได้และไม่มีญาติอุปการะพนักงานเจ้าหน้าที่จะส่งตัวไปยังสถานสงเคราะห์เพื่อให้การช่วยเหลือกรณีบุคคลใดกระทำการขอทานไม่อยู่ในลักษณะข้อที่หนึ่งที่กล่าวมาข้างต้นนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่จะส่งตัวไปที่สำนักงานจัดหางานเพื่อให้การช่วยเหลือหากหลีกเลี่ยงไม่ยอมทำงานหรือรับการช่วยเหลือและปรากฏว่าผู้นั้นได้กระทำการขอทานอีกพนักงานเจ้าหน้าที่จะส่งตัวไปยังแหล่งประกอบการงานตามกฎหมายว่าด้วยการจัดหางานให้ผู้ที่ไร้อาชีพ สาม หากไม่ทำงานหรือหลบหนีจากสถานสงเคราะห์มีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับหากผู้ใดพบเห็นการขอทานหรือการแสวงหาผลประโยชน์จากการขอทานขอให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะศูนย์ประชาบดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดราชบุรีตั้งอยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม สาม เจ็ด หก สอง ศูนย์ ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งหรือ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า เจ็ด อำเภอเมืองราชบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะป้องกันและก็ปราบปรามการลักลอบตัดสายเคเบิลโทรศัพท์ค่ะ นายปิติธรรมทิติมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเปิดเผยนะคะว่าบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนได้แจ้งว่าปัจจุบันนี้กำลังประสบกับปัญหาการลักลอบตัดสายเคเบิลโทรศัพท์ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและส่งผลเสียผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเป็นอย่างมากจังหวัดราชบุรีจึงขอความร่วมมือในการเฝ้าระวังและติดตามสอดส่องดูแลการลักลอบตัดสายเคเบิลโทรศัพท์เพื่อป้องกันมิให้เกิดความเสียหายดังกล่าวขึ้นทั้งนี้บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนยินดีมอบรางวัลนำจับให้แก่ผู้ที่แจ้งความนำจับในการติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ตามระเบียบของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกมาประกาศเตือนร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านประเทศไทยตอนบนนะคะตั้งแต่ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ส่งผลให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงในพื้นที่ตามแนวร่องมรสุมค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก ลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สี่นาฬิกาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นและพาดผ่านประเทศไทยส่งผลให้ ห้า วันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางส่งผลให้มีฝนตกหนักและมีลมกรรโชกแรงในพื้นที่ตามแนวร่องมรสุมในส่วนของจังหวัดราชบุรีได้มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มเนื่องจากฝนตกหนักในระยะนี้อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณที่ลาดต่ำริมน้ำที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่เสี่ยงภัยให้เตรียมการป้องกันและระมัดระวังพร้อมทั้งกำชับหน่วยงานเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังตรวจสอบเส้นทางเขื่อนฝายอ่างคันกั้นน้ำและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในจังหวัดราชบุรีและให้ใช้ประโยชน์จากมิเตอร์เตือนภัยด้วยค่ะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะหวั่นภาวะฝนกรดกระทบสุขภาพแนะพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้โรงงานอุตสาหกรรมเลี่ยงในการกักเก็บน้ำฝนหากไม่จำเป็นหรือถ้าจำเป็นก็ต้องทำความสะอาดหลังคาและรางน้ำฝนก่อนค่ะ ดร.นายแพทย์พรเทพสิริวรารังสรรค์อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยถึงการนำน้ำฝนมาใช้ในการอุปโภคบริโภคอย่างปลอดภัยว่าในช่วงนี้มีฝนตกหนักติดต่อกันเป็นประจำทำให้ประชาชนในบางพื้นที่นะคะที่ขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดจำเป็นต้องมีการเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีเพราะน้ำฝนจัดว่าเป็นน้ำที่สะอาดแต่ก็สามารถเกิดสิ่งสกปรกได้ง่ายเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของสถานที่ตั้งบ้านเรือนหลังคาและภาชนะที่เก็บกักน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมการจราจรหนาแน่นหรือมีมลพิษทางอากาศล้วนมีความเสี่ยงจากฝุ่นละอองไอจากท่อไอเสียควันจากโรงงานและอาจทำให้เสี่ยงปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียและสารเคมีต่างๆได้โดยเฉพาะก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงหรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และออกไซด์ของไนโตรเจนที่ปะปนอยู่กับน้ำฝนที่ตกลงมาเกิดเป็นภาวะฝนกรดคือมีค่า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดหก ที่เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและสิ่งก่อสร้างอย่างมากการเก็บกักน้ำฝนที่ปลอดภัยนั้นนะคะไม่ควรเก็บกักน้ำฝนในช่วงที่ตกช่วงแรกๆค่ะควรปล่อยให้ฝนตกไปสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกในอากาศและหลังคาให้สะอาดดังนั้นก่อนการเก็บน้ำฝนไว้ใช้ควรเริ่มจากการทำความสะอาดหลังคารางน้ำฝนและภาชนะที่เก็บให้พร้อมใช้งานส่วนภาชนะในการรองน้ำฝนก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยเช่นกันปิดด้วยมุ้งพลาสติกและปิดภาชนะให้มิดชิดเพื่อให้มั่นใจก่อนนำน้ำฝนมาดื่มควรนำไปฆ่าเชื้อด้วยการต้มหรือทำให้เดือดอย่างน้อยประมาณ ห้า นาทีนะคะเพื่อเป็นการลดอัตราเสี่ยงในการเจ็บป่วยเนื่องจากน้ำเป็นสื่ออาทิโรคระบบทางเดินอาหารอุจจาระร่วงเป็นต้นซึ่งจากข้อมูลการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ารายงานผู้ป่วยด้วยโรคอุจจาระร่วงสูงสุดจำนวน หกพันเก้าร้อยสี่สิบหก ราย คิดเป็นอัตราป่วย ห้าร้อยสามสิบสองจุดสองสี่ ต่อประชากรแสนคน อธิบดีกรมอนามัยได้กล่าวไว้ค่ะ ไปดูกันที่การฝึกซ้อมของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะคะก็ยังคงซุ่มซ้อมกันอย่างหนักค่ะก่อนที่ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะจะเดินทางไปเยือนสโมสรสงขลายูไนเต็ดค่ะ ความเคลื่อนไหวของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สำหรับทางสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะคะก็ได้มีการซักซ้อมทีมกันอย่างหนักค่ะที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีเพื่อในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะจะเดินทางไปเยือนสโมสรสงขลายูไนเต็ดทางสโมสรก็ได้มีการจัดโปรแกรมต่างๆเพื่อให้นักเตะได้มีการฝึกซ้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะโดยมีการให้นักเตะแต่ละคนได้มีการฝึกซ้อมในสิ่งที่ผู้ฝึกสอนนั้นได้วางแผนเอาไว้เช่นเคยค่ะถึงแม้กระทั่งในช่วงเย็นอาจจะมีสภาพอากาศที่ร้อนมากนะคะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้นักเตะแต่ละคนนั้นได้มีประสิทธิภาพพร้อมรับกับสถานการณ์ต่างๆและพร้อมที่จะรับมือกับสภาพอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นในการแข่งขันด้วยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันนะคะเช่นเคยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้เช่นเคยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะที่ฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ